ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางหุ้นไต้หวันนะครับ ประจำวันอังคารนะครับสำหรับไต้หวันเมื่อวานไม่ได้ลงต้องขออภัยนะครับ เมื่อวานนี้ มัวดูลายอยู่มัวดูแนวอยู่ ไอทีแนวที่จะวางดันมาก็เสียดายครับโหเสียดายมากเสียดายจริงก็ สำหรับไต้หวันนี่สัปดาห์นึงจะไม่ได้เจอทุกวันเนาะแน่ๆแต่เจอเจอแน่ๆทุกวันศุกร์ครับทุกวันศุกร์นี่เจอแน่ สำหรับสองศุกร์ที่ผ่านมาสองศุกร์นู้นแตกสามตัวศุกร์ที่แล้วเด้งบนล่างตรงๆนะครับ ก็ขอให้สติสถิติได้เด่นเดินต่อแล้วกันครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะขอรับ ท่านใดเถอะท่านใดเดินทางกลับบ้านนะครับกับภูมิลำเนาน่าจะเริ่มเดินทางตั้งแต่วันนี้นะเพราะหยุดยาวครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เปิดที่ลบครับห้าหกสามเก้าศูนย์ครับห้าหกสามเก้าศูนย์เด่นสุดสามครับ วิ่งบนรุ่นล่างสามหน้ามีหน้ามาครับ สองสามสามศูนย์สำหรับไต้หวัน ปิดเที่ยง เที่ยง สามสิบสามจุดสามสิบวินาทีครับ ห้าสามศูนย์ศูนย์ เก้าสามหกศูนย์ แล้วก็สี่สามครับ มัดศูนย์เข้าไปครับมัดศูนย์เข้าไป ศูนย์สองสามศูนย์ห้าสามศูนย์เก้าสามศูนย์สี่สาม ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามสาม สองศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกหกครับสำหรับไต้หวันอย่างที่บอกไปครับ ก็รอลุ้นกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้รับทรัพย์ครับขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับวางแผนการได้ดีๆนะครับ กรุณาดูเป็นแนวทางสวัสดีครับ